สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้สายฟ้าก็จะมาทำตับหมูผัดกระเทียมพริกเกลือนะคะ อันนี้ตับหมูนี่เอาไปลวกน้ำมาแล้วนะคะ ลวกน้ำร้อนมาแล้วนะ เอาไปลวกน้ำร้อนนะ เอาไปล้างสาเกก่อน ล้างสาเกเสร็จแล้วแล้วก็เอาไปลวกน้ำร้อนนะคะ แล้วก็ไปล้างน้ำเย็นนะคะ น็อกน้ำเย็นนะ ไม่ใช่แบบ น็อกสายฟ้านะคะ ไม่ใช่ นี่น็อกตับหมูนะคะ ตับหมูลวกนะคะ เครื่องปรุงของเราก็จะมีซีอิ๊วขาวนะคะเพื่อนๆ แล้วก็จะมีผงปรุงรสนิดหน่อย อันนี้ไม่นิดหน่อยแล้ว อันนี้ก็ปุกหนึ่งเลย แล้วก็มี อูมามินะคะ แล้วก็เป็นต้นหอมไปใส่ตอนท้ายนะคะ แล้วก็มี กระเทียมกับพริกนะคะ อันนี้ลวกนะ ล้างสาเกนะคะ มันจะได้ไม่คาว แล้วไม่มีสาเกก็คือเหล้าขาวนั่นแหละค่ะเพื่อนๆ กินได้นะคะ ดับกลิ่นคาวได้นะคะเพื่อนๆนะ เดี๋ยวเราก็จะใช้ น้ำมันนะคะ ไม่ใช่น้ำมันรถยนต์นะคะ นี่เป็นน้ำมันกินได้นะคะเพื่อนๆ น้ำมันพืช เราก็รอให้ กระทะมันร้อนๆนิดหน่อยนะคะเพื่อนเนาะ นี่นะ กระเทียมกับพริกนะคะ กระเทียมกับพริกลงไป กระเทียมกับพริกลงไปก่อนให้หอมๆนะคะ ขยับมาใกล้ๆ ผัดให้หอมๆก่อน พริกอันนี้เผ็ดนะคะเนี่ย เผ็ดมากเลยนะ 3 เม็ด ใส่พริก 3 เม็ดนะคะ กระเทียม 6 กลีบนะคะ 6 หัวนะคะ 6 หัวเล็กๆนะคะ สับสับสับนะ สับให้มันเป็นแบบเนี้ย เป็นหยาบๆนิดหน่อยนะคะเพื่อน ตับหมูอ่ะ เวลานั้นเอาไปลวก เวลาผัดมันจะได้แบบว่าไม่ต้องแข็งมากนะคะเพื่อนนะ เดี๋ยวเราผัดทำอันนี้ให้สุกก่อน เครื่องให้มันสุกก่อน เอาลงไปผัดทีเดียว อันนี้ใช้ไฟอ่อนๆนะคะเพื่อนนะ จะใช้ไฟแรง ไฟแรงก็ ไหม้เหมือนเผาป่าเลยนะคะ นี่ผัดไปเรื่อยๆให้หอมๆ โอ้ยโอ้โอ้โอ้กระทะมีตีน เดี๋ยวจะก่อไฟสักพักหนึ่ง แล้วก็ผัดให้หอมนะ ไฟอ่อนนะเพื่อนๆนะ อย่าไฟแรง มีกระทะอีกตัวหนึ่งใช้ไม่ค่อยถนัดมันหนักมาก ก็มีเล็กๆเล็กๆเล็กๆหลายใบ อันนี้ใหญ่ๆ อันนี้ใช้สบายนะ แต่ขัดเดี๋ยวก็ดำขัดแล้วก็ดำ เดี๋ยวเราก็ค่อยเอาตับหมูลงไปนะคะ ผัดให้นี่เริ่มหอมแล้วนะคะเพื่อนนะ เดี๋ยวเราก็จะใช้น้ำตาลนิดหน่อยนะคะเพื่อนนะ ตัดเค็มนะ เดี๋ยวก็ตับที่เราก็จะเอาลงไปได้เลยนะคะเพื่อน เลือดไม่เอานะคะ พอตับมันสุกมาแล้วเนาะ เราก็จะใส่เครื่องปรุงไปเลย เราก็จะใส่ผงนัวนะคะเพื่อน ผงนัวเนี่ย ใส่น้อยนัวน้อยน้ำตาลนิดหน่อย ใส่น้อยนัวน้อยใส่มากนัวมากนะคะเพื่อนๆนะ ไม่ใส่ก็ไม่นัว แล้วแต่คนชอบซีอิ๊วขาว แล้วก็ผงปรุงรสนะคะเพื่อนๆ นี่ใส่ลงไป เดี๋ยวนี้อะไรก็สำเร็จรูปง่ายๆ ไม่ยากนะคะเพื่อนๆ จะผัด รสชาติ โอเค ถ้าอยากหอมๆนิดหน่อยก็ใช้น้ำปลานิดหน่อยนะคะเพื่อน อย่าใส่เยอะเดี๋ยวเค็ม นิดหน่อย หอมไป แล้วก็ต้นหอมนะคะ ลงไปเลย จริงๆเขาต้องใส่ ต้องแบบเล็กๆเล็กๆแต่สายฟ้าว่าใหญ่ๆดีกว่า แล้วแต่ชอบเนาะ นี่ บางคนเขาก็ชอบตับแห้งๆนะคะ ตับนี่ไปผัดให้มันแห้งก่อนนะคะ แต่นี่ไม่ต้องผัดให้แห้ง ถ้าผัดให้แห้งมันแข็ง พอแข็งแล้วจะไม่อร่อย เพราะตับเราลวกมาแล้วนะคะเพื่อนๆนะ นี่ แล้วเราก็ชิมอีกทีนึง เผ็ดอยู่นะ แล้วเราชิมอีกทีนึงนะคะ ตะเกียบไม่ได้เอาตะเกียบออกมาเลย ชิมดูนะคะเพื่อนๆ ร้อน ได้แล้ว ตับหมูนุ่มมาก ปิดไฟเลย เดี๋ยวเราก็จะมาตักนะคะเพื่อน ตักหมดเลย ราดข้าวก็อร่อย จะตักหมดเลย เรียบร้อย อร่อยแน่นอน นี่เลยค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวชิมดู ชิมหลายครั้งแล้ว ชิมหลายครั้งก็อร่อยหลายครั้งเดี๋ยวก็หมด เมื่อวานไปกินก๋วยเตี๋ยวมา ไม่ได้กินก๋วยเตี๋ยวที่อร่อยอร่อยมานานมาก เมื่อวานไปเจอก๋วยเตี๋ยวอร่อย กับข้าวอร่อยอ่ะ น่าเพื่อนๆ ตับผัดกะเทียมพริกเกลือนะคะ เพื่อนๆลองทำทานดูนะ ตับเนี่ย ถ้าเอาไปผัดเลยมันก็จะแข็ง จะสุกยากนะคะ แล้วก็แข็งด้วย ถ้าเราไปลวกก่อนมันก็จะนิ่ม ไปล้างด้วย ล้างเหล้าขาวด้วย ล้างสาเกด้วย มันก็จะนิ่มนะคะ ก็ไม่ต้องผัดนานมากเนาะ เดี๋ยวคลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะเพื่อนๆนะ คลิปหน้าเจอกันใหม่เนาะ ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามาชมคลิปนะคะ ปีใหม่ก็ผ่านมาแล้ว เดี๋ยวก็จะสงกรานต์ วันเวลาผ่านเร็วเนาะเพื่อนเนาะ รักษาสุขภาพกันนะ ช่วงนี้ก็โอ้โห โควิดนี่ทุกวัน ดูข่าวทุกวันจนคนดูข่าวจนแบบว่า ปวดหัวจนเบื่อโควิดทุกวันเลย ไปไหนก็กลัว ไปไหนก็กลัว เนาะ ขอบคุณเพื่อนๆ มากๆ เลยค่ะ คิดถึงเพื่อนๆ ทุกคนนะคะ คลิปหน้าเจอกันใหม่เนาะ บ๊ายบายค่ะ